飛べないここからじゃ横顔眺めてだけじゃ無力さも嘆いてもこの線を誰も渡ない Going up 飛び方を忘れてきた鳥たちの嘆きの凍てつく無機質な世界に何を望むのそうだけどね、確実な希望がもう僕の中に Going up 何ができるかなでもやってみなきゃわからない。走り出した始まりへ、きっと生まれる前から決まっていた。羽を許し強く打ちもけて君のもとへ羽ばたくレインボーファイキングにもなぜぬループの中で会うこの場所でもう止められないカルマの真下で僕にできることがどんなにわずかでもその体に背負うものその痛み分け合える日まで君のそばにいるよ。飛び出す今こそレインボー。
อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียว พี่คะ มาแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
อสูรเกราะ เขาใกล้ท่านผู้ชาไม่ได้เลย
เฮ้ย งั้นลงข้างล่างกันก่อนนะ จะมาแล้ว นัตสึเมะบินเลย พอได้แล้วจะยอมตายหรือยังไงกันนะฮะ
อย่ายุ่งนะชีวิตของฉันฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันฉันน่ะจะเป็นคนทำให้พี่ของฉันฟื้นขึ้นมาเอง
เรื่องแบบนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะไม่สิมันไม่ใช่เรื่องควรทำค่ะ
นัตสึเมะ
สาเหตุที่อาคมวิญญาณเป็นสิ่งต้องห้ามนั้น เพราะมันเป็นสิ่งที่มนุษย์อย่างเราเราไม่ควรเข้าไปยุ่ง และสาเหตุหลัก ที่อาคมมีอยู่ในสมัยก่อนเพราะผู้คนยังเชื่อเรื่องงมงายจนไม่ลืมหูลืมตา มันจึงไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนในสมัยนี้ควรเข้าไปยุ่งกับมันค่ะ
คนที่ประกอบพิธีเทซันฟุกุไซได้มีแค่คนตระกูลเซจิมิคาโดะเท่านั้นเหรอ จะบอกว่าตัวเองทำได้แต่ฉันทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอไม่ตลกเลยสักนิด
มาแล้ว
ยูกิคาเซร่อนลง
เฮ้ยเฮ้ย หยุดก่อนนัตสึเมะเรากำลังโดนล้อม เฮ้ย ดาบเนี่ยสุดยอดเลยอะ
ดาบพิทักษ์ค่ะ เป็นดาบโบราณที่ถูกตีขึ้นด้วยกรรมวิธีพิเศษค่ะ
เออแต่ว่าคมดาบมันบิ่นแล้วนะ
ไม่จริงนะ เอ๊ะ
เออเออแต่ว่านิดเดียวเออนิดเดียวเองอะ
แต่แต่นี่เหตุคับขันต่อให้หักก็ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย นัตสึเมะช่วยสู้หน่อยสิ
อย่าอย่าเพิ่งพูดตอนนี้ได้ไหม
เฮ้ยไม่ถนัดการต่อสู้เหรอเนี่ย
แย่แล้ว พิธีกรรมกำลัง
นัตสึเมะ
ยูกิคาเซะ
ฮะ
ฮารุโทระคุง
อ้า
ขอร้องละฮาคุโตะ
เอ๊ะ อ๋อฮะ ว้าเฮ้ย ฮโฮคุโตะ โฮคุโตะอย่างนั้นเหรอ นัตสึเมะมังกรตัวนี้มัน
มังกรตัวนี้เป็นไพ่ตายของฉันค่ะ ชิกิงามิที่รับใช้ผู้นำตระกูลรุ่นสู่รุ่นอสูรพิทักษ์ตระกูลสุจิมิคาโดะ เป็นมังกรจริงที่เหลือน้อยเต็มทีค่ะ
แล้วทำไมไม่เรียกมันออกมาตั้งแต่แรกเล่า
ยังควบคุมได้ไม่เต็มที่นะคะ
นี่น่าล่ะถึงดูไม่วิตกเลยอ่ะ
ฮาคุโตะนี่คือคำสั่งจัดการชิกิงามิศัตรูเดี๋ยวนี้ อ้า
โย้ย จะจะจะร่วงแล้ว
กระโดดมาบนนี้เลย
อย่าพูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สิว้าย
ฮารุโทระคุง
ว้า ว้าย
ฮารุโทระคุง ฮารุโทระคุงฮารุโทระคุ
นัตสึเมะรู้แล้วนะปล่อยได้แล้วกอดฉันแบบนี้จะได้อะไรกันเล่า
ง
ดาบพิทักษ์เล่มนี้เอาไว้ใช้จู่โจมได้ไหม นัตสึเมะ
เอ๊ะเออค่ะส่งดาบมาค่ะ
ノーマクサンマンダボダナインドラヤソワカ。
เมื่อคลายผนึกของดาบพิทักษ์ออกมา จะทำให้ได้รับพลังสักการะเปลี่ยนดาบให้กลายเป็นดาบสำหรับต่อสู้ค่ะ
เอาละ
ฮารุโทระคุงส่งคันธนูมาให้ฉันที
นี่น่ะเหรอ แล้วลูกล่ะ
ไม่จำเป็นแล้วค่ะ นี่เป็นคันธนูกิ่งท่อที่ลงอาคมเอาไว้แล้วค่ะคิดว่าพอต่อกรได้
เอาละ ฉันจะเปิดทางเองถึงไงก็ต้องหยุดพิธีให้ได้
รรับทราบค่ะ แต่ว่าฮารุโทระคุงเป็นชิกิงามิของฉันนะคะดังนั้นคนที่สั่งควรจะเป็น
รู้แล้วล่ะน่า ไปกันเลย
ค่ะ
จะเจอ เฮ้ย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 
สำเร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยยังหรอก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฮารุโทระคุง
เฮ้ยเฮ้ย โถ่ นาซึเมะ
ฮารุทาระคุงเขตอาคมหายไปแล้วค่ะ
ดีละไปกันเลย
ค่ะ
ฟื้นฟูเหรอเออเออ เออฮะมาแล้ว โอ้โหใช้ได้นี่
ปล่อยให้เด็กคนนั้นจัดการต่อเถอะค่ะ
ดีละไปกันเถอะ
ค่ะ
ประมาทไปนะ
อย่างนี่มัน
ขยับไม่ได้เลย
เลือดเหรอ ใช้เลือดตัวเองเขียนยันเยอะขนาดนี้เหรอ
องเมียวจิ เดเรนจิซุสึกะ ขอถวายเครื่องสังเวยแด่เทพไทซันฟุคุนเทพเจ้าแห่งปรโลก
เออฮะ นาสึเมะ นี่มันอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่านี่ไม่ใช่เทพเจ้าแน่นอนค่ะ
พี่คะ พี่คะ พี่คะ
ชูสึกะ
พี่คะ พี่คะพี่คะ
<laughs> ไม่พอ ชูสึกะ พี่ทำเพื่อนใหม่มาให้แล้วนะ
ฮะ อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่ พี่คะ
ไม่พอ
เออเอออ้า
ไม่พอ ไม่พอ ยังไม่พอนะชุสึกะ
รอ รอเดี๋ยว พี่คะ หนู จะให้ หนูจะให้ชีวิต ของหนู กับพี่ เพราะฉะนั้นขอหนูอยู่ด้วยอีกหน่อย
ยายนั่น เป็นคนฆ่าโฮคุโตะเหรอ สมควร แล้วล่ะ
ขอร้องล่ะขอร้อง
เฮ้ยโถ่เอ้ย
ฮารุโทระคุง
ยายบ้ายายบ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นัสเมะ
ยันมารจงมอดไหมออเดอร์
เอาละอยู่สักทียายบ้าเอ้ย ฮะ ชีพจรวิญญาณเหรอนี่แหละ ที่ควบคุมร่างเจ้านี่ เจ้าบ้าเอ้ย บ้าเอ้ย
ฮารุโทระคุง
เฮ้ย ขอร้องละเลือดตระกูลซิจิมิคาโดะ
ไม่คิดที่จะ เปลี่ยนความตั้งใจจริงๆเหรอคะ
เออ ขอโทษนะ
ฉันจะรอค่ะ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็จะรอ เพราะว่าฉันเป็นของท่านเท่านั้นค่ะ ท่านยักโค
บัน อุนทาราคุ คิริคุ อาคุ ผนึกธาตุทั้งห้า ออเดอร์ อย่าไปมองมันนะ ถ้ามองวิญญาณจะถูกชิงไปนะ
จบแล้วเหรอ
คิดว่านะ
ทำไม ทำไม พี่คะ
ยูกิคาเซะ พอ พอแล้วล่ะนะ
รีบๆฆ่าฉันซะสิ แก้แค้นให้ผู้หญิงคนนั้นตามสบาย
ก่อนที่จะพูดอย่างนั้นน่ะ ส่งพี่เธอไปสู่สุคติก่อนเถอะ จบแล้วล่ะโฮคุโตะ
ยังชิกิงามินั่น
อือหือ หรือว่าซ่อมได้เหรอ
ขอโทษนะคะพลังวิญญาณหมดไปแล้วนะคะ แต่ถึงยังไง คนที่ชื่อโฮคุโตะที่ฮารุโทระคุงพูดถึงบางทีอาจยังมีชีวิตอยู่
ฮะเออหรือว่า
ชิกิงามินี่เป็นแบบควบคุมหรือก็คือผู้ใช้อาคมที่ควบคุมโฮคุโตะเป็นสื่อในการสื่อสารกับคุณ อาจจะยังอยู่ณที่ใดที่หนึ่งค่ะ
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะฮะ
เรื่องนั้นน่ะฮารุโทระคุงน่าจะเป็นคนรู้ดีที่สุดนี่ค่ะ
ฉันเนี่ยนะขนาดว่าเย็นนั่นเป็นชิกิงามิฉันยังไม่รู้เออฮะ
ขอโทษนะ ที่ปิดบัง ไม่ได้บอก
สักวัน
อะ
ฉันจะ ได้เจอเยนั่น อีกไหมนะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
วุ่นวายสุดๆเลยนะเนี่ย
เออ
แต่จะว่าไป ใครจะคิดว่าโฮคุโตะจะ
ดูแกไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่เลย
ก็คิดอยู่ว่ามันแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เพราะตามติดนายแจจนผิดสังเกตขนาดนั้นน่ะ ที่น่าสงสัยคือเป็นชิกิงามิของใครเนี่ยสิ สุดท้ายแล้วผู้หญิงที่เป็นปริศนามาตลอด ก็ยังคงเป็นปริศนาเหมือนเดิม
โทจิ
ฮะ
ฉันน่ะ กำลังคิดว่าจะไปโตเกียวละ
จิกิงามิจะต้องอยู่กับเจ้านายตลอดนะคะ กรุณารีบมาเข้าเรียนที่โรงเรียนองค์เมียวให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ
เพราะชื่อตระกูลซึจิมิคาโดะหรือเพราะเรื่องของซุซึกะกันแน่นะ <laughs> เอาเถอะจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างถ้าเรายังพอช่วยนัสึเมะได้
เจ้าบ้าโทระ
เออเออเออ
เจ้าบ้าโทระ
ฮะฮะ เฮ้ยแย่แล้วชักหลอน
ไม่ไม่ได้เจอนาน
เออเออ
กว่าจะออกมาได้แค่อยู่ตั้งนานนะครับ
เออ เออ
รอนานหรือเปล่า
เออนัสึเมะเหรออะไรของเธอเนี่ย
พูดอะไรอ่ะก็มารับนายนะสิ
แล้วทำไมต้องใช้สำเนียงผู้ชายด้วยล่ะ แถมสวมชุดนั่นอีกอ่ะ
มันเป็นธรรมเนียมนะสิ ทายาทตระกูลซูจิมิคาโดะ
ฮะ
ต้องประพฤติตนเป็นชายชาตรีเมื่อพบปะกับผู้อื่น
อ๋อ
เรื่องเรียนไม่มีปัญหาแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของธรรมเนียมแล้วก็
อ๋อที่พูดเมื่อตอนนั้น
ยังไงก็เถอะไหนๆเรื่องมันก็เลยมาถึงขั้นนี้แล้วเข้าใจใช่ไหม
รู้แล้วล่ะนะนะสึเมะ เออแล้วก็ ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะรู้แล้วงั้นเหรออีกครั้งเหรอหมายความว่ารู้หมดแล้วเหรอ
รู้หมดทุกอย่างนั่นแหละ
ฮะ ขอโทษที่ปิดบัง ไม่ได้บอก ขอโทษ
เอ๊ะเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยเธอไม่ได้ปิดบังอะไรฉันสักหน่อยนะ
เอ๊ะ อ๋อ หรือว่ายังไม่รู้เหรอ แล้วที่บอกว่ารู้หมดทุกอย่างเมื่อกี้
ก็เรื่องธรรมเนียมการแต่งตัวสลับเพศรู้แล้วไง
ฮะ ไม่ได้เข้าใจเลยคนโกหกทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดนะ
หา
นี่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 
อะไรเนี่ยเอ้ยเจ็บนะเฮ้ยเจ็บนะเฮ้ย
แบบนี้นี่เอง
อ๋อ
สองคนนี้ไม่ไหวเลยจริง
โทจิ เสร็จธุระแล้วเหรอ
ๆอืมก็แค่แวะไปทักทายเอง
คนเนี้ยเพื่อนสมัยเด็กฉันนะสึเมะ
ททททำทำไมโทจิถึงมานี่ล่ะ
โอ้โห
เอ๊ะรู้จักโทจิด้วยเหรอ แต่เอาเถอะหมอนี่ก็เข้าโรงเรียนองค์เมียวเหมือนกัน
ไม่เห็นเคยรู้เลย แล้วจะเข้ามาได้ยังไงในเมื่อเป็นแค่มือสมัครเล่นน่ะ
หืม
ฉันน่ะมองเห็นวิญญาณมาตั้งนานแล้วนะ
เอ๊ะ
เออ
เป็นผลจากตอนที่ฉันเข้าไปเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติวิญญาณน่ะ
ตั้งนานแล้วเหรอ ก็แปลว่า
ฉันแยกแยะมนุษย์กับชิกิงามิออกยังไงล่ะ
อ้า
เหรอ
ยินดีที่รู้จักนะนัสึเมะ ริบบิ้นเส้นนั้นน่ะสวยดีนี่ฮารุโทระ
อืม
เจ้าบ้าโทระเป็นชื่อที่เหมาะกับแกจริงๆเลยนะ
เออ
หยุดพอที ยังไงก็ตามที่โรงเรียนองเบียวพวกคุณเป็นรุ่นน้องผมนะเตรียมใจไว้ให้ดีล่ะ
อะไรอีกละเย็นนั่นน่ะ
อืม
เออโทษทีนะโทจิ ปกติก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก
ไม่หรอกก็เป็นแบบนี้นี่แหละ
ฮะ
<laughs>
ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ
มัวทำอะไรอยู่นะ
เออเออเปล่านี่
เร็วๆเข้าสิเจ้าบ้าโทระ
เออครับครับนายท่านของผม
いよいよ来週は春虎様にお目見えしまする。シュッとさしてひねる。